ความลับในใจเขาที่รู้สึกต่อคุณเป็นยังไงขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหนนะคะ ไพ่จะออกมาตรงกับพลังงานของคุณไหม ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน หนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟแล้วก็ สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก พลังงานของคุณกำลังรอคอยใครสักคนที่อยู่ในใจนะคะ เป็นคนไม่ถอดใจ แม้ว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะมีปัญหามีอุปสรรคทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อ คุณก็ไม่หมดกำลังใจพร้อมจะไปต่อ พร้อมจะต่อสู้ พร้อมจะปรับตัว พร้อมจะปรับใจนะคะ การไม่มีเขาทำให้ชีวิตของคุณว่างเปล่านะคะ คุณยังคงคิดถึงเขา อยู่เสมอนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณมีคนที่อยู่ในใจแล้ว ยังจะรักต่อไปถึงแม้ว่าตอนนี้จะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อก็ตาม แต่ยังคงมีกำลังใจนะคะ หรือว่าตัดสินใจที่จะไปต่อนั่นเอง เรามาดูพลังงานของเขาบ้างนะคะ พลังงานของเขา ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณหน่อย พลังงานของคุณมีคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำนะคะ พลังงานของเขามีคนราศีตุลนะคะ Justice คนที่มีความชัดเจน หนักแน่น ตรงไปตรงมานะคะ มีความยุติธรรม The Emperor เป็นคนที่มีเหตุผลนะคะ เป็นคนน่าจะเป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าคุณด้วยไหมนะคะ หรือว่าบุคลิกของเขาน่าจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ The Emperor นะคะ พลังงานของคนราศีเมษ The World พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สามใบนี้เป็นพลังงานของคนที่มีอายุเยอะกว่าคุณเลยนะคะ Strength เป็นคนเก่งด้วยนะคะ เป็นคนที่น่าเกรงขาม เป็นคนที่จัดการรับมือกับปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่มีความชัดเจนจริงใจ ชอบควบคุมด้วยไหมนะคะ พลังงานของเขามีคนธาตุไฟนะคะ แล้วก็คนราศีตุล ราศีเมษกับราศีสิงห์อยู่ในธาตุไฟเนาะ เรามาดูกันต่อนะคะ ความลับในใจเขาคืออะไร เขาเก็บซ่อนอะไรไว้ ความลับที่ซ่อนไว้นะคะ ครอบครัว หนึ่งเหรียญ สามไม้ เขารอคอยที่จะกลับไปหาครอบครัวไหม หากคุณกับเขาเคยเป็นคนในครอบครัวเป็นคนรักที่มีสถานะที่ชัดเจนต่อกัน คุณยังคงรอคอยเขาอยู่แล้วตอนนี้คุณกับเขาอยู่ห่างไกลกัน เป็นไปได้ว่าคนที่เขาเฝ้ามองเฝ้าคอยอยู่ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณกับเขามีปัญหาต่อกันในตอนนี้นะคะ ไม่ใช่คนที่เคยเป็นครอบครัวแล้วก็สถานะยังไม่ชัดเจน อาจเป็นไปได้ว่าสิ่งที่เขาซ่อนไว้คือ เขามีคนในใจของเขาหรือว่ามีคนที่เป็นครอบครัวของเขาอยู่แล้วไหม ตอนนี้อยู่ห่างไกลกันหรือเปล่า ขอดูต่อนะคะ ความลับอะไรที่เขาซ่อนไว้ ความลับอะไรที่เขาซ่อนไว้ The Magician การแก้ไขปัญหา การพูดคุยนะคะ คิดมาก คิดไม่ตก เลือกไม่ได้ การรีเทิร์นกลับมานะคะ ทุกข์ทรมานแสนสาหัสนะคะ เจ็บปวดเนาะ จมอยู่กับปัญหา จมอยู่กับเรื่องราวที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณกับเขาเป็นคนเก่าของกันและกัน เป็นไปได้ว่าความลับที่เขาซ่อนไว้นั่นก็คือ เขายังคงคิดถึงคุณนะคะ ยังคงเจ็บปวด เราก็ยังคงรอคอยนะคะ พลังงานของการอยากกลับไปแก้ไขปัญหาแล้วก็อยากกลับไปหากันนะคะ อยากกลับไปคบกันไปพูดไปคุยกันนะคะ อยากชัดเจน อยากมีสถานะที่ชัดเจนต่อกัน หรือว่าเคลียร์ใจต่อกัน ปรับความเข้าใจต่อกันก็ได้นะคะ ขอขยายไพ่สิบเหรียญนะคะ ว่าสิบเหรียญหมายถึงใครนะคะ ขอขยายไพ่สิบเหรียญหน่อยนะคะ ขอขยายไพ่สิบเหรียญ สิบเหรียญตรงนี้นะคะ คนที่ใช่ คนในฝัน คนในใจของเขา คนที่เขาจะพยายามอีกครั้งนะคะ เขาจะฮึดสู้อีกครั้งนั่นเอง The Hierophant มีสติ มีความใจเย็น หรือว่าทำให้ถูกต้องตามประเพณี ต่างคนต่างเฝ้ารอ ต่างคนต่างรอคอยซึ่งกันและกัน คุณก็มีสี่เหรียญนะ เออ คุณก็มีสี่ถ้วย เขาก็มีสี่ถ้วยนะคะ พลังงานคนที่เขาเฝ้ารอก็น่าจะเป็นคุณแล้วล่ะนะคะ ถ้าหากว่าคุณยังคงเฝ้ารอเขานะคะ พลังงานของเขาก็ยังคงเฝ้ารอคุณนะคะ เขาก็เจ็บปวดเสียใจไม่ต่างกันนะคะ อยากกลับมายังคงคิดถึงคุณอยู่แล้วก็อยากกลับมาพูดคุยมาแก้ไขปัญหา อยากกลับมาเป็นคนรักกันเหมือนเดิมนะคะ ยังคงเฝ้ารอเฝ้าคอยนะคะ พลังงานของการปรับความเข้าใจความรักที่มั่นคง กลับมาเป็นคนในครอบครัวกันหรือว่ากลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ พลังงานของคนที่อยู่ในใจเขาในตอนนี้นะคะ เป็นเพียงคนเดียว มีคนเดียวที่อยู่ในใจนะคะ ก็คือ The Empress เนาะ คนที่ใช่คนในฝันในจินตนาการ คนที่เขารักเพียงคนเดียว แม้ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคยังไงเขาก็จะฮึดสู้อีกครั้ง เขาจะต้องแก้ไขปัญหานี้ให้ได้นะคะ แก้ไขปัญหาด้วยความใจเย็นด้วยเหตุผลให้อภัยกันและกันนะคะ เพราะว่ายังคงคิดถึงอยู่ ยังคงนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ความลับในใจเขาก็คือ คนที่ยังอยู่ในใจเขาก็ยังคงเป็นคุณเหมือนเดิม แล้วก็ เขาก็ยังคงคิดเหมือนกับที่คุณรู้สึกเหมือนกันนะคะ พลังงานของความจะพยายามไปต่อหรือว่าจะฮึดสู้ต่อนะคะ น่าจะมีมากกว่าคุณด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าของเขามีเจ็ดไม้ ของเขาเป็นสิบไม้ ของคุณเป็นเจ็ดไม้นะคะ ต่างคนต่างยังคงเฝ้ารอกันและกัน แล้วก็ยังคงคิดถึงกันและกันอยู่นั่นเองนะคะ